ครับ หลังจากไอ้บอมเมียผมตายแล้วเนี่ย ไอ้เนี่ยนะ มันเป็นนักค้ายาเสพติด นะครับ มันเป็นนักค้ายาเสพติด รายใหญ่ หลังจากที่มีการวานจ้างฆ่า เมื่อฆ่าสำเร็จเนี่ยนะ เมื่อฆ่าตายแล้วเนี่ยได้มีการสั่งการภายในในการสื่อสารเรียกตัว ให้ขึ้นไปทำลายพยานหลักฐาน หลังจากที่เมียผมเนี่ยกลายเป็นศพ นะฮะหลังจากเมียผมกลายเป็นศพก็ต้องไปดูสิครับว่า เราก็ต้องไปถามทางนายนิยมดำแดง และพี่ชาย ว่าปี 2559 นั้น ได้เข้ามาอยู่ที่ไหน หรือฝังโปรแกรมชิปตามตัวผมนั้นตรงไหน แล้วใครเคยสอบถามข้อมูลนะ อันนี้ก็ต้องไปถามตำรวจครับ ต้องไปถามตำรวจที่อุ้มแล้วก็จับศพโยนลง จากชั้น 10 เมื่อปี 2559 นะครับเราทางตำรวจที่อุ้มเนี่ย ก็ต้องไปถามทางนายนิยมดำแดงและพี่ชาย นะครับ ว่าเข้ามาส่วนไหนตอนไหน เพราะว่าผู้ตายนั้นได้บอกผมว่าทำอะไรให้ระวังหน่อย เพราะมีคนดูผ่านลิงก์ผ่านไลน์หรือการกดการคุย ดูสดๆนะฮะส่วนตำรวจที่ฆ่านะฮะส่วนตำรวจที่ฆ่า ไอ้บอมเนี่ยเมื่อปี 59 ก็ต้องไปถามนายนิยมดำแดง และพี่ชาย ว่าเข้ามาตอนไหนก่อนที่จะมีการตาย เพราะผมได้ยินเสียงก่อน ได้ยินแม้แต่กระทั่งการถามว่า เคยมีเพศสัมพันธ์กับผมนั้นกี่ครั้ง มีเสียงผู้ชายถามนายนิยมดำแดงก่อนการวานจ้างฆ่าว่าเคยมีเพศสัมพันธ์กับผมนั้นกี่ครั้ง ใช้ระบบในการปั่นหลากหลายรูปแบบ นะครับ ก็ต้องไปถามนะครับ แล้วก็ต้องไปถามทางนายนิยมว่าหลังจากที่มีการฆาตกรรมเมื่อปี 59 ได้มีการสั่งการคนที่พระพลายชัย จังหวัดบุรีรัมย์ในการนั่งดูผมผ่านลิงก์ผ่านไลน์แล้วคอยรายงานการทำงาน หรือการคอยรายงาน ไปจริงหรือเปล่า เพราะหลังจากที่มีการฆาตกรรมเมียผมเสร็จเนี่ย ตอนนั้นผมกลับบ้านเมื่อปี 2559 ได้มีการวางแผนว่า ได้มีการให้ข้อมูลว่า ให้ข้อมูลคนดูว่าทางนายนิยมดำแดงและพี่ชาย เป็นคนประจาน ตอนนี้มันมีคนให้มันกลับบุรีรัมย์ นะ ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่มีการให้ข้อมูลทางพระพลายชัยจังหวัดบุรีรัมย์ว่า ทางนายนิยมดำแดงเป็นคนประจาน แล้วก็แยกลิงก์ให้กับประชาชนได้ดู แลกเปลี่ยนกับการมีเพศสัมพันธ์กัน และบอกว่ามีอะไรสนุกให้เล่นอีกเยอะ จะทำให้พวกมันเข้าใจผิดทีละตัวให้ฆ่ากันเองตาย ตอนนี้ไอ้บอมตายแล้ว น่าจะไม่มีใครรู้จุดแหล่งที่พักยาเสพติด เมื่อปี 59 จนถึงปัจจุบัน